สวัสดีครับ ก็มาพบกับครูนะครับครูปลั๊กนะครับ ก็วันนี้จะมาทำการเฉลยข้อสอบนะครับ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.6 นะครับ เป็น ข้อสอบของนักเรียนม.6 นะครับ ปีการศึกษา 2562 นะครับ สอบในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 63 นี่เองนะครับมาเริ่มต้น ข้อแรกเลยดีกว่านะครับ โจทย์ถามว่าจำนวนในข้อใดนะครับ มีค่าเท่ากับ-5นะครับ ทั้งหมดยกกำลังเศษ4ส่วน5นะครับ ข้อนี้นะครับ ครูขอทวนความรู้นิดนึงก่อนนะว่านักเรียนควรจะทราบอะไรก่อนบ้างถึงทำให้การทำโจทย์ข้อนี้มันง่ายนะครับ ก็ นักเรียนควรทราบอะไรครับ ควรทราบเรื่องนี้ครับ เลข ยกกำลัง นะครับ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนควรทบทวนก่อน ถึงจะเก็บข้อแรกนี้ได้นะครับ ก็สิ่งที่ควรทราบเลยนะครับ ในการทำโจทย์ข้อนี้คือ นักเรียนควรทราบตัวนี้ครับ ว่ากลที่ n ของ a นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับอะไรครับA ยกกำลังเศษ1ส่วน n นะอันนี้ที่อยากจะให้ทุกคนได้ทบทวนกันนะครับ และ อันที่สอง นะครับที่ทุกคนควรทราบก็คือ ถ้าทุกคนไปเจอ เศษส่วนตัวหนึ่งขออภัย เศษส่วนตัวหนึ่งนะครับ เศษ a ส่วน b นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ และนักเรียนอยากเปลี่ยนตัวฐานนะครับ กลับกันให้เป็นเศษ b ส่วน a ทั้งหมดยกกำลัง นะครับ ก็คือถ้ามันจะมีค่าเท่ากันนะครับ เลขชี้กำลังตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นลบ n โอเคไหมครับ ก็สังเกตว่าฐานสลับกันนะครับ จากเศษ a ส่วน b นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับเศษ b ส่วน a นะครับ ทั้งหมดยกกำลังลบ n ก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายเฉพาะเลขชี้กำลังนะครับ ค่าจะเท่ากัน นะครับ โอเคทีนี้ตัวอย่างดีกว่านะครับ ตัวอย่างเช่น ขออภัยหลุดขอบ เช่น นะครับ รูท3เราต้องการจะเปลี่ยนรูท3ครับให้กลายเป็น เปลี่ยนเครื่องหมายกรณเนี่ยให้เป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ3ยกกำลังอะไรครับเศษ1ส่วน2ถูกไหมเพราะว่ารูทเฉยๆเนี่ยความหมายก็คือกรณที่2นะครับอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับเช่นถ้านักเรียนไปเจอกลที่5ของ7กลที่5ของ7ก็จะมีค่าเท่ากับ7ยกกำลังเศษ1ส่วน5โอเคไหมครับพอเห็นภาพใช่ไหมว่า ไอ้เลข5ตรงเนี้ย อันดับของกรณเนี่ยนะครับเมื่อเปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังมันจะกลายเป็นตัวส่วนนะครับข้างบนเป็นเลข1ก็คือกลที่5ก็เปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังคือเศษ1ส่วน5นะครับอีกตัวอย่างไปเลยนะครับจัดไปจะได้แม่นๆเช่นกลที่8กลที่8ของ15นะครับกลที่8ของ15ถ้าเรียนอยากปรับครับทำไมครับ ฐานก็คือ15ใช่ไหมครับแล้วก็เลข ชี้กำลังก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน8โอเคไหม อ่ะ ตัวอย่างอันนี้บ้าง นะครับ ถ้าเรียนมีเศษ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง5แล้วกัน นะครับถ้าเรียนอยากปรับนะครับการทำโจทย์เราก็ต้องมีลูกเล่นเราเก็บไว้ใช่ไหมครับอยากปรับไม่ต้องการฐานเป็นฐานเศษ2ส่วน3นะครับอยากปรับเป็นฐาน3ส่วน2นักเรียนปรับได้เลยครับ แต่ขออย่างเดียวคือทำไมครับเลขชี้กำลังเดิมมันต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจาก5ก็กลายเป็นลบ5แค่นี้ครับ โอเคไหม สมมติเราไปเจอ เศษ16ส่วน7ทั้งหมดกำลัง4นะครับนักเรียนอยากปรับ ก็กลายเป็นเศษ7ส่วน16เห็นไหมสลับเศษส่วนนะครับแต่เลขชี้กำลังเปลี่ยนจาก4เป็นลบ4นะครับเยี่ยมมาก โอเคไหมสุดท้าย สมมุตินักเรียนเจอ เศษ1ส่วน6ทั้งหมดกำลังลบ2เศษ1ส่วน6ทั้งหมดกำลังลบ2นะครับอันเนี้ยก็เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถสลับเศษส่วนของตัวฐานได้เหมือนเดิมนะครับก็คือจากเศษ1ส่วน6ก็จะมีค่าเป็นเศษ6ส่วน1ใช่ไหมครับแต่ส่วน1เราไม่นิยมเขียนเนาะก็จะเป็น6เฉยๆนะครับเลขชี้กำลังเปลี่ยนจากลบ2เป็น2ครับ โอเคป่ะ ก็คือ โจทย์ให้เลขชี้กำลังเป็นเครื่องหมายอะไรมานะครับถ้าเราสลับ ตัวฐานใช่ไหมครับเลขชี้กำลังก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามนะครับ สุดท้ายก่อนจะกลับไปทำโจทย์เนาะ ก็คือ อยากฝากอันนี้ไว้นะครับ2ยกกำลัง2กับลบ2ยกกำลัง2นะครับ กับลบ2ยกกำลัง2นักเรียนจะเห็นว่า ทำไมครับยกกำลังเลขคู่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ฐานตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ มันจะมีค่าเท่ากันอันนี้ทราบเนาะยกกำลังคู่ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะกลายเป็นบวกเสมอนะครับแต่ถ้าแบบนี้ นะครับแบบนี้ มันจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนมีเลขอะไรก็แล้วแต่ครับสมมุติไปเจอ5ยกกำลัง8กับลบ5ทั้งหมดยกกำลัง8เห็นไหมครับ นักเรียนสามารถทำไมครับ สามารถจะบอกมันได้ว่าค่ามันเท่ากันก็สามารถเปลี่ยนไปกลับมาหากันได้ โอเคไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากทวนก่อนนะครับโอเค พอได้เนาะพอ กระตุ้นความรู้เก่ากลับมาครับกลับไปดูโจทย์ข้อหนึ่งครับ ที่เป็นข้อสอบนะครับ ก่อนเริ่มทำขอนิดนึงแวะหน่อย อันนี้เก็บไว้ ดูนิดนึงนะครับ เก็บไว้ดูนิดนึง ก็คืออะไรครับกลที่ n ของ a มันจะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ a ยกกำลังเศษ1ส่วน n โอเคไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ทวนไป ก็คือ เศษ a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ อะไรครับ เท่ากับเศษ b ส่วน a ทั้งหมดกำลังลบ n นะครับอันนี้ เก็บไว้นะจะใช้กันทำโจทย์ข้อนี้กัน นะครับเก็บไว้เล็กๆตรงนี้แล้วกันเนาะ เก็บไว้นะครับมาลุยกันดีกว่า เริ่มนะครับโจทย์ถามว่าจำนวนในข้อใดนะครับมีค่าเท่ากับลบ5ทั้งหมดยกกำลังเศษ4ส่วน5ใช่ไหมครับ คุณจะขอเริ่มปรับไปนะครับ ก็คือ ลบ5ตัวฐานเนาะปึ๊บ ครูขอเขียนเป็นลบ5ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ เศษ1ส่วน5นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นครูก็จะใช้เรื่องที่ทวนเมื่อกี้นะครับ ปรับจากเลขชี้กำลังตรงเนี้ยนะครับกำลังเศษ1ส่วน5ตรงเนี้ยให้เป็นอะไรเอ่ย ให้เป็น กลที่5โอเคไหมครับก็จะกลายเป็นกลที่5ของลบ5ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับจากการมองปุ๊บก็จะเห็นว่ามันเริ่มจะคล้ายๆกับช้อย1 2 3แล้วนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตช้อย1 2 3ดีๆเนี่ยจะเห็นว่าฐานข้างในกรนเนี่ยมันเป็นฐาน5หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเราปรับต่ออีกหน่อยหนึ่ง นะครับเมื่อกี้บอกทุกคนไปแล้วเนาะว่า ถ้ายกกำลังเลขอะไร เลขคู่ใช่ไหมครับยกกำลังเลขคู่ฐานเป็นบวกหรือฐานเป็นลบมันให้ค่า เท่ากันคือให้ค่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนจากลบ5ทั้งหมดยกกำลัง4เนี่ยให้เป็น5ยกกำลัง4ได้ นะครับ อ่ะไปมอง choice ครับจะเห็นว่า choice ข้อ1กับ choice ข้อ2เนี่ย นะครับ มันทำไมครับ มันมีค่าเป็นลบนำหน้าเลยใช่ไหมครับเนี่ย มีค่าเป็นลบนำหน้าเลยเพราะฉะนั้นสังเกตที่เราจัดรูปมานะครับคำตอบของเราตรงเนี้ยไม่มีทางเป็นลบชัวร์ครับเพราะฉะนั้นข้อที่1กับข้อที่2ก็เลย ผิดแน่นอน โอเคไหมครับส่วนข้อที่3เนี่ยนะครับถ้ามองรีบๆนะตาลายได้นะครับมันคล้ายๆกันแต่มันไม่ตรงใช่ไหมครับเห็นไหม อันนี้มันกลข้อที่3มันคือกลที่อะไร กลที่4ของ5ยกกำลัง5แต่ของเรามันคือกลที่5ของ5ยกกำลัง4นะครับจะพูดเยอะเดี๋ยวงงนะครับก็จะเห็นว่าไม่ตรงกันใช่ไหมครับ โอเคทีนี้เราก็เหลือ2 choice แล้ว2 choice เนี่ยสังเกตดูทำไม เขาไม่มีเครื่องหมายกลแล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายกลกลับครับ ลุยไปปึ๊บ ก็เป็น5ยกกำลัง4นะครับ ทั้งหมดยกกำลังจากกลที่5ก็ต้องเปลี่ยนเป็นยกกำลังเศษ1ส่วน5นะครับเปลี่ยนไปกลับอยู่นี่แหละนะครับ ปึ๊บ เลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับจากสมบัติของเลขยกกำลังใช่ไหมครับก็จับเลขชี้กำลังมาคูณกันก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง เศษ4ส่วน5ปึ๊บ โอเคไหม ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้ว เราต้องการจะเปลี่ยนฐาน ให้เป็น เหมือนช้อยข้อ4กับข้อ5ก็คือต้องการเปลี่ยนจากเลข5เนี่ยนะครับให้เป็นเลขเศษ1ส่วน5นะครับเรามีสูตรอยู่แล้วเมื่อกี้ไงถูกไหมครับ ก็คืออะไรครับ5เฉยๆคือ5ส่วน1ใช่ไหมครับเราก็ปรับเป็นเศษ1ส่วน5สลับเลยครับมีค่าเท่าเดิมแต่ทริคสำคัญคือ เลขชี้กำลังจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากเศษ4ส่วน5ก็เปลี่ยนเป็นลบ เศษ4ส่วน 5 โอเคไหมครับ เจอช้อยหรือยังครับ เจอไหมดูดีๆโอเคเจอละก็คือข้อ 4 ครับ ข้อ 5 ก็ผิด โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อ 1นะครับสำหรับข้อสอบ O-NET ของม.6 ปี การศึกษา 62 ที่ผ่านมานะครับก็ ค่อยๆคิดตามไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในข้อที่ 2 ต่อไปครับผมไปละบ๊ายบาย